สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อากาศดีอีกวันหนึ่งที่อังกฤษนะครับอ๋อแล้วก็ทุกคนครับ ทุกคนเคยได้ยินไหมครับว่าบางคนเนี่ยเขาบอกว่าประเทศเมืองนอกหรือว่าประเทศอังกฤษเนี่ยรัฐบาลเขาดูแลประชากรของเขาดี แล้วเคยสงสัยไหมครับว่าพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงไหม เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นจริงแค่ไหน เดี๋ยวมาลองตามดูนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ริมแม่น้ำนะครับออกมานั่งเล่นนะฮะเดินรอเพื่อที่จะรับลูกสาวนะครับ เพราะว่าตอนนี้เข้าไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยมารอที่จะรับตอนทำกิจกรรมเสร็จนะครับสำหรับการเลี้ยงดูจากรัฐบาลเนี่ยผมก็ขอแบ่งออกเป็น สาม อายุช่วงอายุแล้วกันนะครับ ก็มีช่วงแรกก็คือช่วงเด็กวัยเรียนนะครับ แล้วก็ช่วงที่สองก็คือช่วงคนอายุทำงานนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็คือช่วงเกษียณอายุนะครับ แล้วก็จะมาดูว่าแต่ละช่วงเนี่ยรัฐบาลมีการสนับสนุนและมีการ support อะไรบ้างยังไงนะครับสำหรับวัยเรียนเนี่ยนะครับรัฐบาลก็สนับสนุนตั้งแต่เริ่มประถมนะครับจนถึงนู่นเลยครับจนถึงมัธยมปลายนะครับแล้วก็จะมีการแบ่งย่อยๆออกไปอีกนะครับก็อย่างเช่นเด็กก่อนเข้าโรงเรียนเนี่ยเขาจะมีคำว่า preschool นะครับก็คือพ่อกับแม่เนี่ยสามารถได้ชั่วโมงจากรัฐบาลนะครับ support ค่าเลี้ยงดู ก็สมมติว่าถ้าพ่อกับแม่ทำงาน full time เนี่ยนะครับก็ไม่สามารถดูแลเด็กที่บ้านได้ใช่ไหมครับก็เลยต้องส่งเข้าไปที่ preschool นะครับก็คือรัฐจะสนับสนุนหรือว่าให้เงินสนับสนุนเนี่ยประมาณอาทิตย์ละ สิบห้า ชั่วโมงนะครับก็คืออันดับแรกนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนนะฮะที่มีรายได้ไม่พอเนี่ยรัฐบาลก็จะเพิ่มให้ไปอีกเท่านึงนะครับก็คืออาทิตย์ละ สามสิบ ชั่วโมงนะครับนั่นก็คือ การ support จากรัฐบาลกับเด็กก่อนวัยเรียนนะครับอันนี้คือข้อแรกนะครับแล้วก็อันต่อไปเนี่ยเด็กทุกคนที่นี่นะครับก็จะได้รับการศึกษาฟรีนะครับตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมปลายนะครับซึ่งอายุจากอนุบาลเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ ห้า ปีเป็นต้นไปนะครับจนถึงมัธยมปลายก็จะอยู่ที่ประมาณอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีนะครับนั่นก็คืออายุโดยเฉลี่ย ตอนจบมัธยมปลาย แล้วก็หลังจากมัธยมปลายไปเนี่ยเขาก็ต้องเข้ามหาวิทยาลัย แต่ว่ามหาวิทยาลัยที่นี่ไม่ฟรีนะครับแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยมีการให้กู้ยืมนะครับก็คือนักเรียนเนี่ยมหาวิทยาลัยสามารถกู้เงินจากรัฐบาล แล้วก็เป็นเงินที่อัตราดอกเบี้ยน้อยนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้คืนจนกว่าจะมีรายได้จนถึงจุดจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือความช่วยเหลือจากรัฐบาลนะครับส่วนค่าไปมหาวิทยาลัยค่าเทอมของมหาวิทยาลัยที่นี่นะครับมันจะตกอยู่ที่ประมาณคร่าวๆนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ก็สรุปเนี่ยนะครับเด็กที่นี่นะครับในวัยเรียนรัฐบาลก็จะสนับสนุนตั้งแต่ก่อนโรงเรียนนะครับ preschool เรื่อยๆไปจนถึง ระดับมหาวิทยาลัยเลยนะครับสำหรับช่วงต่อไปก็คือเป็นช่วงวัยทำงานนะครับก็ต้องบอกว่าการทำงานที่เนี่ยเนี่ยทำงานเรื่อยๆไปจนถึงอายุ หกสิบหก ปีนะครับนั่นก็คืออายุที่เราต้องเกษียณที่นี่นะครับซึ่งเมื่อเทียบกับบ้านเราเนี่ยก็อยู่ที่ หกสิบ ปีนะครับแต่ว่าที่นี่ทำงานจนถึงอายุ หกสิบหก นะรัฐบาลมีการสนับสนุนอะไรบ้างในคนวัยทำงานเนี่ยอันดับแรกก็คือ National Health Service นะครับหรือว่า เอ็น เอช เอส นะครับซึ่งการใช้จ่ายเนี่ยก็คือรัฐบาลจะเอาเงินที่คนวัยทำงานเนี่ยเสียภาษีไม่ว่าจะเป็น National Insurance หรือว่า เอ็น ไอ นะครับ แล้วก็ภาษีอะไรต่างๆนะครับเอามาสมทบเป็นเงินบำรุงให้กับ เอ็น เอช เอส นะครับแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงบริการของ National Health Service ตัวนี้เนี่ยนะครับนั่นก็คืออันดับแรกที่รัฐบาลดูแลนะครับนั่นก็คือเรื่องพยาบาลขั้นพื้นฐานนะครับอันที่สองเนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะต่างจากบ้านเราพอสมควรเลยนะก็คือ สิทธิการลาคลอดนะฮะที่นี่เนี่ยสิทธิการลาคลอดของผู้หญิงกับผู้ชายอาจอาจต่างกันนิดนึงนะครับเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะได้ลาคลอดประมาณหกเดือนถึงเจ็ดเดือนได้นะครับนั่นก็คือลาคลอดแล้วก็ได้เงินด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะลาคลอดเยอะกว่านั้นเนี่ยถึงเก้าเดือนก็ได้นะครับหรือบางคนเนี่ยก็ลาคลอดหนึ่งปีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาสามารถแชร์การลาคลอดได้ด้วยนะครับก็คือสมมติว่าถ้าเกิดว่าคนที่เป็นแม่เนี่ยทำงานเงินเดือนเยอะกว่าคนที่เป็นพ่อเนี่ยเขาก็อาจที่จะเลือกว่าให้พ่อนี่อยู่บ้านแทนนะครับแล้วก็เอาสิทธิ์ลาคลอดของเขาตัวนี้ไปเนี่ย เพื่อให้แม่ได้กลับไปทำงานเพราะว่าได้เงินเดือนเยอะกว่านะครับอันนี้ผมก็เคยเห็นนะครับเพื่อนร่วมงานของผมก็เคยก็เคยทำอย่างนี้นะครับแล้วก็คนที่เป็นพ่อเนี่ยนะครับผู้ชายเนี่ยสิทธิ์ลาคลอดเขาได้สองอาทิตย์นะฮะ นั่นก็คือเวลามีลูกคลอดออกมาเนี่ยคนที่เป็นพ่อเนี่ยก็จะสามารถลาคลอดได้สองอาทิตย์นะครับสิทธิ์ต่อไปของคนวัยทำงานเนี่ยก็คือสิทธิการลาป่วยนะครับซึ่งถ้าผมเข้าใจเนี่ยเขาจะลาป่วยได้ สี่วันต่อหนึ่งปีนะครับก็คือเป็นมันคล้ายๆว่าเป็นสัญญาระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างนะครับว่าลูกจ้างเนี่ยจะสามารถลาป่วยได้สี่วันต่อปีนะครับนั่นก็คือลาป่วยเฉยๆนะครับส่วนลาปกติเนี่ยก็จะอยู่ที่ยี่สิบวันต่อปีนะครับซึ่งก็เอาไปรวมกับวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยที่นี่เนี่ยเขามีแปดวันต่อปีนะครับซึ่งน้อยกว่าบ้านเรานะผมเข้าใจก็คือเบ็ดเสร็จรวมกันเนี่ยอย่างน้อยจะลาลากิจได้ประมาณยี่สิบแปดวันต่อปีนะครับนั่นก็คือรวมกับวันหยุดนักขัตฤกษ์ไปแล้วนะครับสิทธิ์อันสุดท้ายนะครับของคนวัยทำงานเนี่ยก็คือ Universal Credit นะครับหรือว่าถ้าผมแปลเป็นภาษาไทยก็จะประมาณว่าเครดิตคนไม่มีงานทำนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคนไม่มีงานทำไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างเช่น บริษัทปลดพนักงานออกนะครับหรือว่าไม่สามารถทำงานได้เพราะว่ามีความพิการทางด้านอะไรต่างๆนะครับอันนี้รัฐก็จะ มีการสนับสนุนให้เงินนะครับแล้วก็ มีการ train ด้วยนะครับให้คนเนี่ยที่ไม่สามารถทำงานได้เนี่ยสามารถเข้าไปทำงานได้อีกครั้งนะครับ แต่ว่าในช่วงระหว่าง training หรือว่าช่วงระหว่างการหางานเนี่ยรัฐบาลเขาก็จะให้เงินสนับสนุนนะครับ ซึ่งผมก็เคยได้ตัวนี้มาด้วยนะครับ เพราะว่าตอนช่วงปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยผมถูกปลดนะครับ เพราะว่าบริษัทขาดทุนแล้วก็บริษัทต้องปิดตัวไป ผมก็ไป ไปบอกนะครับ local authority นะครับว่าผมถูกปลดออกจากงานนะครับเขาก็เลยให้กรอกแบบฟอร์มนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงได้เงินนะครับ ก็ได้งานใหม่ก่อน ก็เลยไม่ได้รับเงินช่วยตรงนี้ไปนะครับ เพราะว่าเขาจะให้เฉพาะคนที่ไม่ได้มีงานทำเท่านั้นนะครับ ก็สรุปนะครับก็คือคนวัยทำงานเนี่ยเขาก็จะได้รับสิทธิ์ประกันสังคมนะครับ แล้วก็สิทธิ์การลาคลอด การลากิจ แล้วก็สิทธิ์การที่ไม่มีงานทำนะครับ รัฐบาลก็จะเข้ามาช่วยในจุดนี้ด้วยนะครับ ก็ช่วงสุดท้ายนี่ก็จะเป็นช่วงวัยเกษียณนะครับ ซึ่งผมบอกไปตั้งแต่ตอนเริ่มนะครับว่าคนที่นี่เนี่ยเขาทำงานจนถึงอายุ หกสิบหก ปี ก็สามารถเกษียณออกมาได้นะครับ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็จะมีการช่วยในเรื่องเงินบำนาญนะครับก็คือ state pension นั่นเองนะครับ ก็คือแต่ละเดือนเนี่ยเขาก็จะได้เงินตัวนี้จากรัฐบาลนะครับ ก็ไม่ได้เฉพาะเพียงเท่านี้นะครับ เงินเพียงตัวนี้นะครับที่เขาได้นะครับ เขาก็จะได้พวกเงินบำนาญฤดูหนาวด้วยนะครับก็คือในช่วงฤดูหนาวเนี่ยรัฐบาลก็จะมีเงินสนับสนุนช่วยคนวัยเกษียณนะครับในการจ่ายค่าทำความร้อนในบ้านนะครับ ซึ่งแต่ละคนแต่ละครอบครัวเนี่ยก็จะได้รับเงินช่วยตรงนี้จากรัฐบาลนะครับ ก็ไม่เพียงเท่านั้นนะครับเพราะว่าช่วงวัยเกษียณเนี่ยมันเป็นช่วงที่มีอายุมากแล้วนะครับ รัฐบาลก็จะช่วยเรื่องสุขภาพ ก็จะช่วยตรวจพวก มะเร็งนะครับ ก็จะมีการสนับสนุนส่งเสริมให้ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงเนี่ยอายุที่เลยวัยเกษียณไปแล้วเนี่ยไปตรวจมะเร็งทุกปีนะครับ เพื่อที่จะเป็นการป้องกันแล้วก็หา มะเร็งก่อนที่มันจะสายเกินไปนะครับนั่นก็คือนั่นก็คือ การช่วยอันนึงของที่นี่นะครับ เพราะว่าการตรวจที่นี่เนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้ฟรีนะครับ แต่ว่าคนวัยเกษียณเนี่ยก็จะสามารถตรวจฟรีได้นะครับ สรุปนะครับก็คือวัยเกษียณเนี่ยเขาก็จะได้เงินบำนาญจากรัฐบาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น state pension แล้วก็การสนับสนุนในการเรื่องสุขภาพนะครับในการตรวจสุขภาพต่างๆนะครับ นอกจากนั้นก็มีเรื่องเงินบำนาญฤดูหนาวด้วยนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่รัฐบาลสนับสนุนให้กับกลุ่มบุคคลที่อยู่ในช่วงวัยเกษียณนะครับ บางคนก็เคยอาจจะเห็นนะครับที่คนวัยเกษียณจากประเทศอังกฤษ หรือว่าในประเทศทางฝั่งยุโรปเนี่ยไปอยู่ที่บ้านเราเพื่อเอาเงินเกษียณตัวนี้ไปใช้เนี่ยผม ก็เคยเห็นนะครับว่าเป็นเช่นนั้นจริง แล้วก็เคยคุยกับ บางคนด้วยนะครับที่ ขึ้นเครื่องบินไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมก็ถามว่าอยู่ไปทำอะไรที่เมืองไทยเขาบอกว่าไอเกษียณแล้วก็เอาเงินเกษียณพวกนี้ไปใช้ที่บ้านเราเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันถูกกว่านะครับนั่นก็คือมันเป็นเรื่องจริงเรื่องหนึ่งนะครับที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นก็สรุปโดยรวมนะครับการสนับสนุนจากรัฐบาลให้กับกลุ่มคนอายุต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้นที่จะสามารถให้คนทำให้คนมีรายได้พอถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยอยู่โดยไม่ทำงานแล้วก็พึ่งรัฐอย่างเดียวเนี่ยมัน อยู่ไม่มันก็อยู่ได้นะครับแต่ว่ามันก็ลำบากนิดนึงครับแต่ว่าก็มีคนบางกลุ่มนะครับที่เขาทำอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเลือกที่จะไปทำงานมากกว่านะครับเพราะว่าทำงานเนี่ยมันจะรายได้ดีกว่าที่จะไปหวังพึ่งรัฐบาลอย่างเดียวผมก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะช่วยให้ความรู้นะครับว่ารัฐบาลที่เนี่ยเขามีการช่วยเหลือประชากรของเขาอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ให้ความเข้าใจนะครับว่าการช่วยเหลือจากรัฐบาลเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ทุกคนที่นี่มันรวยนะฮะหรือว่ามีเงินพอใช้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ